ประวัติผู้เกษียณ นางกิตติยา พานะสิทธิ์ ประวัติด้านการศึกษา การศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดสระแก้ว ประวัติด้านการทำงาน พ.ศ. 2553 ถึง พ.ศ. 2555 ปฏิบัติหน้าที่ครูสรช.บ้านโคกแจง และครูกศน.ตำบลบ้านโคกแจง ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว พ.ศ. 2556 ถึง พ.ศ. 2557 ปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว พ.ศ. 2557 จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สถานที่ทำงานก่อนเกษียณอายุราชการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัฒนานคร
แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรักต้องจากหายไป แม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน แม้ว่าเราต้องปล่อยมือออกจากกัน ทุกความทรงจำไม่เห็นต้องปล่อยทิ้งไปช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ผูกพัน ขอให้ความรู้สึกนั้นไม่ผ่านไปไหน ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนานให้เธอได้พบ ให้เธอได้คว้า ให้เจอกับรักความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน